สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับพ่อพอกันมื้อนี้ส่วนญาติพิณ ฝึกดีดพิณ ไล่แห่ชุมทางเขาชุมทองเป็น ไล่แห่วิดีโอที่ห้านะครับมาเข้ามาเคียงสายกันเลยครับ เริ่มจาก สายหนึ่งครับ มี ครับ มีตรงกับภาษาอังกฤษ E สายที่หนึ่งเนาะครับ ครับสายสองล่าตรงกับภาษาอังกฤษ A สายสามมีตรงกับภาษาอังกฤษ E ครับร่วมเป็นมีลามีหรือ E A E นะครับ ผมสิขอเล่นน้ำรองไปก่อนจักรอบนะครับพ่อเป็นแนวทางครับผม กะประมาณนี้นะครับ มาบัดที่นี่เฮามาเอาตัวโน้ตครับ ผมสิแบ่งออกเป็นสองท่อนฝึกนะครับมันยังค่อยบ่ยาว ท่อนแรกครับท่อนรองแรก ซอนโด ซอนโดเลมิเลโด ซอนสายสามครับเฮาดีดทาบเลยซอนโดนี่เฮาเอานิ้วสี่ทาบเลยครับ สายสองกับสายสามมันก็สิเป็น โดเล่นี่เฮาดีดโดตบเล่มันจะเป็นเดว ครับซอนโดซอนโดเลมิเลโด ครับต่อไปแถวที่สองครับ เลมีฟาซอน เลมี ฟาซอน ฟาซอนนี่ฟาเฮาใส่ตัวฟาสุดเลยครับช่องที่หนึ่งสายที่หนึ่งสุดเลย ซอนบาดนี้ เลมีฟาซอน โดโดทีโดเลทีซอน เอาไหมครับเลมีฟาซอน เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับผม ต่อไปแถวที่สามครับ ซอนมีเลโด ซอนโด มีเลซอนมี ต่อไปแถวที่สี่ครับ ซอนลา โดลาซอนมี ซอนมีเล โดทีโดเล เอาไหมครับแถวที่สี่ ครับ นี่คือท่อนร้องที่หนึ่ง เรามาทบทวนท่อนร้องที่หนึ่งครับผม ไหมครับ ครับต่อไปเป็นท่อนร้องที่สองครับท่อนร้องที่สองเริ่มจากแถวที่หนึ่งครับ ซอนโดซอนโดเลมิเลโด ครับต่อไปแถวที่สองครับ แถวที่สอง เลมีฟาซอน โดทีโดเลทีซอน <coughs> มันมันมันสิยากจักหน่อยเนาะครับ เฮาฝึกไปแล้วมันก็สิ ง่ายขึ้นมันเพราะว่ามันมันโดดจากข้อเทิงมาข้อกลางเอาไหมครับแถวที่สองเลมีฟาซอน เลมีฟาซอน ดีดลงหมดครับ โดทีโดเลทีซอน เอาไหมครับ ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ซอนมีเลโดซอนโดมีเลซอนมี ซอนสายสามครับ มีเลซอนมี ครับ เอาไหมครับแถวที่สาม ครับ เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับต่อไปแถวที่สี่แถวสุดท้ายครับ ซอนลาโดลาซอนมี ซอนมีเล ซอนมีเลโด ครับกับประมาณนี้นะครับบาทที่นี้เข้ามาทบทวนท่อนรองที่สองครับ ครับ หลังจาก ที่เฮาได้ท่อนรองที่สองแล้ว บาทที่นี่เฮามาทบทวนท่อนรองที่หนึ่งครับท่อนรองที่สองใส่กันครับผม หลังจากที่เฮาเล่นสองรอบนะครับ เล่นบ่อยแต่ รอบที่หนึ่งแล้วบ่อยแต่รอบที่สองบาทที่นี่บาทเฮาสิออกไปหาเพลงใหม่เฮาก็เอา มีเลมีโดมีทีมีลา สองเทื่อครับ มีเลมีโดมีทีมีลา แล้วเฮาก็ไปเพลงใหม่หรือสิเป็น ไอ้ท่อน ลำเพลินก็ได้นะครับหรือสิไปท่อนไล่เซิงโยนโยน ก็ได้นะครับเพราะว่า ไล่แห่ สิไปเรื่อยๆบ่หยุด ได้หลายเพลงเท่าไรแห่งดีครับ บาดสิจบเพลงกันจังซี่ล่ะครับ ก็ไป เป็นเป็นลำเพลินหรือเพลงอื่นต่อไปอีกวันเถอะครับ ส่วนมากสิเล่นบ่จบนะครับ เล่นสองท่อนนะครับ วนไปวนมาแล้วก็ไปไล่อื่นต่อไป นี่นะครับเป็น ท่อนเป็นเพลง ใส่เป็นเพลงเพลงยอดนิยมหรือไล่แห่ยอดนิยม ที่ เพิ่นเอาเพลงมาใส่นะครับหรือ อีกในหนึ่งก็คือว่าเพลง ที่เหมาะสม นำมาใส่ไล่แห่ก็ว่าได้วันดอกครับเกือบทุกวงดนตรีไอ้วงดีดพิณวงกลองยาวนะครับ เพิ่นเอามาใส่หมด ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ เป็น อาจสิเป็นหลายหลายเพลงกว่านี้ หรือสิเอาเพลงนี้ขึ้นก่อนเพลงนั้นเพลงนี้ บ่กำหนดนะครับ ซึ่งผมหยิบยกมากอะ ให้ว่าคือพ่อได้ไปพ้ออยู่ใน YouTube ของครูบาอาจารย์ได้ก็ไปจำเพิ่นมากอะเอามาลง ผู้ใดแล้วเป็นแล้วก็ผ่านไปเพื่อเป็นหยังครับผู้บ่ทันได้เป็นเฮามาฝึกไปนำกัน ผมลืมบอกไปนะครับว่าสำหรับตัวโน้ต ผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับหมอกตอบคอมเมนต์นะครับ อยู่ท้ายๆเป็นตัวพิมพ์นะครับ ผมพิมพ์เอาเพราะว่าเจ้าของยังค่อยสิจำได้ดี ลองเบิ่งลองเบิ่งนะครับ ฝึกดูดู บ่มีผู้ใดเป็นมาโดยบ่ได้บ่ได้ฝึกนะครับ ผู้เป็นก่อนก็บอกผู้เป็นที่หลังนะครับเป็นแล้วก็บอกกันต่อๆไปนี่คือพิณ การศึกษาพิณ ผู้ผู้เป็นแล้วบอกผู้บ่เป็นนะครับบ่อยแต่ผู้เป็นแล้วอีกผู้หนึ่งก็บอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนฝูงต่อไป ซึ่งต่อไปในอนาคต ก็สิบ่มีประเทศอื่นจดไปเป็นลิขสิทธิ์ที่คือสิจังใดก็บ่ฮู้จักในอนาคตจังของผมนี่เนาะครับ ผมลงไว้ใน YouTube ว่าง่ายครับคันหมด จากโลกนี้ไปก็เหลือไว้อยู่ใน YouTube ให้ลูกให้หลานเบิ่งเป็นการอนุรักษ์ พิณ ดนตรีพิณ ให้ลูกให้หลานเล่นต่อไป ครับการฝึกพิณ มีหลายแบบหลายวัตถุประสงค์หากแต่ว่าสำหรับตัวผมผมเองนี่ผมก็มาฝึกบาดอายุหกสิบเกษียณแล้วจึงค่อยมาฝึกฝึกวันต่อครับตามความจริงนี่ ฝึกเพื่อว่าเล่นให้เจ้าของฟังบ่ได้ฝึกว่าไปแข่งขันกับผู้ใดครับ กับอีกอย่างหนึ่งเด็กน้อยสิไป ไปดีดแข่งกันอยู่เขตพื้นที่การศึกษาผมบ่แนะนำให้เบิ่งของผมวันดอกครับเพราะว่าของผมนี่ว่าง่าย เล่นแบบบ้านๆนะครับ คันสิให้มันถืกหมดจั่งค่อยมาเล่นผมว่าชาตินี้สำหรับผมดีดบ่ได้ดีดดอกพิณเล่นไปโลดครับผมจำของคำของครูบาอาจารย์ผู้หนึ่งไว้ว่า จำจำได้ว่าเล่นไปโลดพิณในมือเฮา แนวดีดอยู่ในมือเฮาปิกนี่แล้วก็เชงให้มันถืกเล่นไปเลยบ่มีผิดการเล่นพิณบ่มีผิด เพิ่นว่านะครับอาจารย์เพิ่นว่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์ผู้นั้นผู้ผู้บ่สามารถเอ่ยนามได้นะครับ เพิ่นว่าเล่นไปโลดบ่มีผิดสำคัญว่ามันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลายตอนนั้นครับคันเฮาเล่นนั่งเล่นเมื่อยแล้วให้เฮายืนเล่น ยืนเล่นเล่นแล้วแล้วว่าที่นี่ให้เฮาย่างดีด บ่ต้องเอาตัวโน้ตไปนำ มันดีครับมันยามกินข้าวแลงแล้วเฮาถือพิณเคงดีๆแล้ว ย่างออกไปหน้าบ้านดีดไปเลยครับ ดีดย่างดีดไปอยู่หั่นล่ะ บ่เป็นหยังครับ เล่นให้เจ้าของฟัง ครับ สำหรับวิดีโอของผม มันสิมีมีอยู่ประมาณสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเกือบห้าร้อยวิดีโอนะครับเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนาสุทัศน์ศรีวัฒนาเนี่ยมันชื่อผมช่อง YouTube ก็ชื่อว่าช่องสุทัศน์ศรีวัฒนานะครับเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนา มันจะขึ้นวิดีโอเฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิง สิมีอยู่ประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยวิดีโอเลือกฝึกเอาตามใจมักนะครับถ้าถืกใจเฮากดถืกใจ การกดถืกใจก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการจัดทำคลิปการกดติดตามก็เพื่อว่าถ้ามีวิดีโอใหม่มีวิดีโอใหม่มากๆก็มาขึ้นโทรศัพท์เฮาเลยครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ